ช่วงนี้ปลาต้มผักกาดดองกำลังเป็นกระแสมากก็ไปเจอร้านหนึ่งมาอยู่ที่ MBK ต้นตำรับแบบเสฉวนแท้ๆเลยรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมสดชื่นหอมหม่าล่าด้วยแถมยังมีเมนูหม่าล่าทั่งแบบเสฉวนแท้ๆเหมือนกันทุกคน
รส
วันนี้ก็มาที่ร้านนี้เลยฉวนบอยเป็นร้านหม่าล่าทั่งสไตล์เสฉวนแท้ๆทุกคน จะมีทั้งแบบเป็นเซตให้สั่งแล้วก็แบบตักเองจากบาร์แบบนี้เลยวัตถุดิบต่างๆ
วัด
คือสะอาดสะอ้านดูน่ากินมากทุกคนมีพวกซีฟู้ดตัวใหญ่ๆแบบนี้ด้วย และที่นี่เขามีไก่ดำให้ทุกคนเพิ่งเคยเห็นเลยเป็นยังไงกันเนี่ย
พวกเมนูหม่าล่าทั่งจะมีทั้งหมด 5 แบบทุกคนวันนี้ก็เลือกมา 3 แบบนะผัดแห้งซุปเสฉวนแล้วก็แบบซุปกระดูกหมู
แบบ วันนี้กำลังหิวๆสั่งมาแบบทุ่มๆเต็มโต๊ะเลย ตัวแรกที่อยากมาลองมากๆของเขาเลยคือเมนูใหม่ของเขาทุกคนปลาต้มผักกาดดอง สูตรของร้านนี้เนี่ยจะใช้แบบเสฉวนแท้ๆต้นตำรับทุกคนน้ำซุปจะมีความเปรี้ยวสดชื่นเป็นพิเศษ แต่ยังต้องมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศหม่าล่าแทรกเข้ามาให้ชัดเจนเสิร์ฟมาแน่นๆทั้งเนื้อปลาแล้วก็วุ้นเส้นแบบนี้ กินเปล่าๆว่าอร่อยนะยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆทุกคนโอ้โหเข้ากันดีมาก หรือใครที่เป็นสายหม่าล่านะร้านนี้มีให้เลือก3แบบเลยใครชอบแบบผัดแห้งนะที่นี่ผัดแบบเข้มข้นสีสันจัดจ้านมากหอมกลิ่นกระทะสุดๆพวกวัตถุดิบเนี่ยสดสะอาดใช้ได้ทุกคนยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะยิ่งอร่อย ส่วนตัวนี้เป็นไก่ดำทุกคนเพิ่งเคยเห็นร้านนี้เลยแปลกใหม่มาก ส่วนด้านนี้จะเป็น signature ของร้านเขาเลยทุกคนหม่าล่าซุปเสฉวนแค่สีสันก็จัดจ้านแล้วทุกคนแต่รสชาติเนี่ยกลมกล่อมดีมากนะไม่โดดเลย ความเผ็ดชาความหอมเครื่องเทศคือครบแล้วก็ตัวนี้ขายดีไม่แพ้กันหม่าล่าซุปกระดูกหมูทุกคนเคี่ยวมาจนเข้มข้นทำให้ซุปมีความหวานกลมกล่อมเข้ากับตัวหม่าล่าสุดๆทุกคนกินง่ายมากเลยชามนี้ที่นี่เขาจะมีทั้งแบบให้ตักวัตถุดิบเองแล้วก็ให้ร้านจัดมาให้เลยนะเซตเริ่มต้นอย่างนี้แค่179 บาทเท่านั้นเอง
แล้วตอนนี้เขามีของหวานใหม่เป็นมัทฉะกับซากุระมิลเต้าหู้เด้งดึงดึงแบบนี้เลยน่ากินมาก
โอ้ มาลองกันได้ที่ร้านฉวนบอยทุกคนนี้ก็มาที่สาขา MBK ชั้น 7 นะ ไปลองกันทุกคน